คุณคุยกับเจ้าหน้าที่ธนาคารไหนครับเมื่อกี้คุยกับธนาคารอะไร
อ๋อเห็นเขาบอกเขาเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงเทพไม่ได้บอกชื่อผมด้วยเอ๊ะผมชักไม่แน่ใจแล้วเนี่ยมันใช่หรือเปล่าครับเนี่ย
ธนาคารกรุงเทพ
ครับครับ
นะครับก็ไม่ทราบได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเวลานี้คุณเป็นคนนะครับติดต่อเข้ามาที่กองปราบเรานะครับ
เหรอ อ่าผม
เมื่อกี้ธนาคารกรุงเทพเขาเขาเขาแจ้งแจ้งเขาว่าไง
อ๋อเขาบอกว่าเขาบอกว่าผมไปใช้บัตรที่สยามพารากอนแล้วเป็นหนี้อยู่สี่หมื่นห้า แล้วผมบอกให้ผมไม่เคยไปใช้แล้วผมก็โอนสายมาให้พี่เนี่ยเอาแล้วมันโอนได้เลยนะครับผม พี่นั่งทำงานอยู่เนิ่นเลยเปล่าครับผมหรือว่ายังไงอ่ะ
เพราะว่า คืออย่างนี้นะครับเพราะว่าเวลานี้หน่วยงานกับทางธนาคารกรุงเทพนะครับจะเป็นเขาคือได้มีการนะครับประสานงานอยู่ นะครับก็คือถ้าธนาคารกรุงเทพเขามีปัญหาอะไรเขาจะมีการติดต่อเข้ามาที่กองปราบเรา นะครับ ไม่ทราบว่าเมื่อกี้ธนาคารกรุงเทพแจ้งคุณว่าตัวคุณไม่มีการนะครับใช้บัตรเครดิตของเราถูกต้องไหม
ครับถูกต้องครับ
แล้วไม่ทราบว่าปัจจุบันนี้ตัวคุณเองเป็นลูกค้าของธนาคารกรุงเทพเขาอยู่ไหม
อ๋อผมเป็นยังเป็นอยู่ครับ
ธนาคารกรุงเทพจึงได้มีการแจ้งไปหาคุณ
ครับครับผมยังเป็นอยู่ฮะ
อ๋อก็คือได้มีการนะครับใช้บัญชีของธนาคารกรุงเทพอยู่
ครับผม
นะครับแต่ไม่มีการใช้บัตรเครดิตตามที่ธนาคารกรุงเทพแจ้งแจ้งแจ้งไปหาคุณถูกต้องไหม
อ่าอ่าถูกต้องถูกต้องถูกต้องแล้วครับ
อืม งั้นก็แสดงว่านะครับอาจจะมีปัญหานะครับแย้งกับธนาคารกรุงเทพเขาอยู่
อ่าฮะผม
นะครับเมื่อกี้ธนาคารกรุงเทพเขาแจ้งแจ้งคุณว่าไงนะครับเดี๋ยวช่วยเล่าให้ทางผู้หมวดฟังด้วยนะครับเดี๋ยวทางผู้หมวดจะทางการนะครับตรวจสอบที่เหลือคุณเองนะครับ
อ๋อคืออย่างนี้ผู้หมวดครับผมเอ่อก็บอกว่าผมก็ได้รับโทรศัพท์ติดต่อว่าเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงเทพผมไป ใช้บัตรเครดิตที่สยามพารากอนวงเงิน สี่หมื่นห้าพัน บาทเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะครับผมก็แจ้งว่าผมไม่ได้ใช้ แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามีบัตรพ่วงด้วยหรือเปล่านะครับรู้ว่าใครผมไม่ใช้ผมก็ไม่รู้
ครับผม
อันนั้นแล้วตรงนี้เนี่ยแล้วผมก็ถามว่าจะให้ผมแก้ไขยังไงเนี่ยเพราะผมก็ไม่ได้ใช้ ใช่ไหมฮะผมก็เลยตื่นเต้น ครับผมเพราะว่าผมไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วผมต้องทำยังไงต่อไปครับ เขาก็บอกว่าโอนสไตล์โอนไป
แล้วไม่ทราบว่าตัวคุณปัจจุบันนี้
ครับ
ครับผม
ครับ
นะครับแล้วไม่ทราบว่าตัวคุณปัจจุบันนี้ได้มีการถือบัตรเครดิตของธนาคารกรุงเทพเขาอยู่ไหม
อ๋อผมถืออยู่ครับถืออยู่ครับผม
ก็มีการถืออยู่แต่ไม่มีการลูกซื้อสินค้าหรือว่าทางการใช้ตามที่ธนาคารกรุงเทพแจ้งคุณถูกต้องไหม
ครับครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
งั้นแสดงว่าเวลานี้ฐานข้อมูลหรือว่าเอกสารของคุณนะครับถูกคนอื่นนำไปตั้งใช้งานอยู่หรือเปล่า
อ๋อ
ไปได้ไหม
ผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันละครับนี่ไงผมถึงถึงถึงต้องถามไงครับว่าเอ๊ะผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะใช่ไหมแล้วทำไมผมมีว่าผมไปเป็นหนี้ทางธนาคารยังไงผมก็เลยต้องถามพี่เนี่ยแหละครับ เห็นไหมฮะแล้วเขาก็โอนสายมาให้พี่ว่า
นะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยว
นะฮะ
ครับผมก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวช่วยแจ้งชื่อนามสกุลด้วยนะครับเดี๋ยวทางผู้หมวดจะทางการตรวจสอบให้นะครับว่าบัตรเครดิตใบนี้นะครับเกิดขึ้นมาได้ยังไง
อ๋อผมชื่อ
ครับไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับ
คุณสุรพลครับ คุณสุรพลฮะ
คุณสุน
สุรพลฮะ
คุณนะครับ
ครับผม
สุรคุณสุรพงศ์นะครับ
ฮะสุรพงษ์ฮะครับผม สุรพงษ์
คุณสุรพงศ์นะสุรอะไรครับ
ฮะ นะเพชรศักดิ์ครับ
อะไรนะครับพยายามพูดพูดพูดเสียงดังหน่อยนะครับคุณสุรพงศ์นะคุณ
ฮะ อ่ากล้องเพชรศักดิ์ครับ
ต้องที่ที่ปัก
ก้อนก้อนนะก้อนครับผมก้อนกอไก่ไม่โทออ่างนอนหนูครับก้อนครับ
ที่ปัก ไหม
นะเพชรก็สระเอ
ก็ชอบนะครับ
ฮะ
ฟังเลยนะครับ
ครับสระเอพอพานไม่ใส่คูยอยักษ์ฮะเออเนี่ยชอช้างครับแล้วก็สักก็ สอสลามหันอากาศกอไก่เฉยๆฮะ
คุณสุรพงศ์ก้อนก้อนตักนะครับถูกต้องนะก้อนตักนะครับ
ครับผม ครับผม
นะครับคุณสุรพงศ์นะครับก็คือตัวคุณยืนยันได้นะครับว่ามีการใช้บัตรเครดิตได้มีการแจ้งแจ้งไปหาคุณนะครับ
ครับ
งั้นก็แสดงว่าเวลานี้นะครับฐานข้อมูลของคุณนะครับแล้วก็รู้ว่าเอกสารคุณถูกบุคคลอื่นไปทางการนะครับนำไปใช้แต่ท่านใช้งานอยู่
อ๋อครับผม
นะครับคิดว่าน่าจะเป็นไปได้นะครับ
ครับแล้วผมต้องทำไงครับเนี่ย
นะครับในเมื่อคุณได้มีการนะครับ ได้มีการปฏิเสธมานะครับหรือทางหน่วยงานเราจะมีการตรวจสอบให้นะครับว่าบัตรเครดิตใบนี้นะครับเจ้าหน้าที่ธนาคารคนไหนได้มีการอนุมัติลงไปนะครับหรือว่าใครกันแน่ที่ให้มีการครอบครองใช้บัตรเครดิตใบนี้อยู่
โอ้ครับ ครับ
นะครับทางหน่วยงานเราจะมีการตรวจติดตาม นะครับคุณสุรพงศ์นะครับก็คือในเมื่อตัวคุณได้มีการยืนยันเข้ามา
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวทางหน่วยงานจะมีการบันทึกเสียงการให้การของคุณไว้เป็นหลักฐาน นะครับ
นะครับ
ถ้าตรวจสอบแล้วพบว่าตัวคุณเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบัตรเครดิตใบนี้จริงนะครับเดี๋ยวทางหน่วยงานเราจะมีการออกหมายยกเลิกการจ่ายหนี้ส่วนนี้ให้กับตัวคุณ
โอเคครับ
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวคุณเองก็คือต้องให้ความร่วมมือกับทางกองปราบในการตรวจสอบ
อ๋อผมต้องทำไงครับ
นะครับว่าเอกสารหรือว่าฐานข้อมูลของคุณ
อ่าฮะ
นะครับถูกบุคคลไหนที่ว่าไปแอบอ้างใช้งานอยู่
ครับ
นะครับ ไม่ทราบว่าปัจจุบันนี้ตัวคุณเองอยู่ที่ไหนครับอยู่กรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัด
อ๋ออยู่กรุงเทพครับ อยู่นนทบุรีนะฮะอยู่แถวนนท์นะฮะคาบต่อบางบัวทองนะครับ
อยู่กรุงเทพกรุงเทพ อยู่แถวนนท์
ครับ
ครับผมอยู่แถวนนทบุรีนะครับ
อ่าฮะ
แล้วไม่ทราบว่าปัจจุบันนี้ตัวคุณอายุเท่าไหร่ครับ
อ๋อผมอายุห้าสิบสามครับ
อายุห้าสิบสามปี
ครับ
ปัจจุบันนี้ประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับ
อ๋อผมประกอบอาชีพธุรกิจส่งออกแล้วก็ เอ่อเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างด้วยครับ
ธุรกิจส่งออกและคือรับเหมาก่อสร้างนะครับ
ครับ
นะครับคุณสุรพงศ์นะครับไม่ทราบว่าปัจจุบันนี้ฐานรายได้ของคุณอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คือหมื่นห้าไหม
อ๋อฐานรายได้ผมอยู่ประมาณห้าแสนบาทครับ
ประมาณห้าแสนนะครับก็คือนะครับฐานรายได้คือหมื่นห้าคือสามารถทำการเปิดใช้บัตรเครดิตได้อยู่แล้วนะครับคุณสุรพงศ์นะ
ครับผม
นะครับก็คือเดี๋ยวทางหมวดจะแจ้งคุณว่าในระหว่างการให้ปากคำนี้ทางหน่วยงานจะมีการบันทึกเสียงอยู่
อ้าวครับ
ถ้าเพื่อจะนำสารเสียงนี้นะครับไปนำนำไปประกอบสำนวนคดีทางการตรวจสอบและที่เหลือของตัวคุณ
ครับ อืม ครับ
นะครับก่อนอื่นที่ทางผู้หมวดจะแจ้งคุณว่าในระหว่างการให้ปากคำนี้ตัวคุณเองพยายามอย่าให้มีนะครับเสียงบุคคลที่สามหรือว่ามีเสียงหมู่สอดแทรกเข้ามา
อ่าฮะ
นะครับก็จะทำให้ฐานเสียงตรงนี้ไม่สมบูรณ์นะครับไม่สามารถนำไปประกอบสำนวนคดีช่วยเหลือคุณได้
อ่าครับผม
นะครับเวลานี้คุณสุรพงศ์อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ทำงานหรือว่าอยู่ที่บ้านครับ
อ๋อตอนนี้ผมกำลังจะออกเดินทางไปที่ทำงานครับผม อยู่บ้านฮะ
ครับผมเพราะฉะนั้นนะครับตัวในระหว่างบันทึกเสียงนี้ตัวคุณเองถ้ามีเสียงบุคคลที่สามหรือว่ามีเสียงหนึ่งเขาแทรกเข้ามานะครับ
ครับ
นะครับคุณสุรพงศ์นะครับเดี๋ยวทางหน่วยงานจะมีการเริ่มบันทึกเสียงการให้การของคุณนะครับ
อือฮึ
คุณสุรพงศ์นะครับ ก้อนปากนะครับปัจจุบันนี้อายุห้าสิบสามปี
ครับ
ก็คือได้มีการแจ้งความเข้ามาที่กองปราบเรานะครับว่ามีการกรุงเทพได้มีการแจ้งไปหาคุณสุรพงศ์นะ
ครับ
เอาตัวคุณสุรพงศ์ได้มีการใช้บัตรเครดิตของกรุงเทพ นะครับโดยที่ว่าคุณสุรพงศ์ได้มีการปฏิเสธมาว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการใช้บัตรเครดิตใบนี้
ครับ
นะครับเลยให้ทางหน่วยงานเราทางการตรวจสอบ
อือฮึ
นะครับ และถ้าคุณสุรพงศ์นะครับไม่ทราบว่าที่ผ่านมานะครับตัวคุณเองเป็นทำเอกสารของคุณหายไหม
เอ่อก็ไม่มี
ไม่ว่าเป็นบัตรประชาชนหรือว่าสำเนาทะเบียนบ้านต่างๆ
ไม่มีครับไม่มีฮะผมก็ไม่ได้ไปทำอะไรนะเพราะว่าผมไม่ได้ทำนิติกรรมอะไรมากมายเลยนะผม ครับ
นี่ครับผม ครับผม
แล้วบัตรประชาชนผมก็ตอนนี้ก็สูญหาย
นะครับยังไม่ทราบว่านะครับสองสามเดือนที่ผ่าน
ครับผมอ่ะฮะต่อเลยฮะ
นะครับ ครับผมไม่ทราบว่าสองสามเดือนที่ผ่านมานะครับตัวคนเองเคยมีการนำเอกสารของคนให้กับหน่วยงานหรือว่าฝ่ายไหนไปบ้างครับพอจำได้ไหม
เอ๊ะก็ ไม่จำไม่ได้เลยครับโทษทีฮะผมจำไม่ได้จริงๆครับผม เพราะช่วงนี้กำลังยุ่งๆแล้วก็ผมก็ไปต่างประเทศพอดีฮะ